สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอลเหมือนเช่นเคย เอยเอยเอยนะครับ เจอหน้ากันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ช่องน้อยๆ แต่รักกันยืนนาน เป็นยังไงบ้างนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจบไปแล้วนะครับ ครบทุกคู่ทุกสนามเมื่อคืนนี้ 2 คู่เอก นะมี 1 ทีมผิดหวัง มี 1 ทีมสมหวัง และมีอีก 1 ทีม ที่ลงเล่นด้วยก็คือเลสเตอร์เนี่ยก็ เกือบจะสมหวังแล้วนะครับ แต่ก็ไปพลาด เดี๋ยวไปคุยกันนะครับ โดยเฉพาะความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนนี้แบบคาบ้าน โดยมุมมองของคนกลางนะครับ โดยมุมมองของคนกลางอย่างผมเนี่ยนะครับ มองเกมเมื่อคืนนี้ที่แมนยูแพ้ไบรตัน 1-2 อย่างไรนะครับ รวมถึง ความยอดเยี่ยม ฟอร์มการเล่นที่สมราคาเต็งแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ แล้วก็ความรู้สึกของผมที่ ได้ดูเกม ที่แมนซิตี้บุกไปชนะเวสต์แฮมเมื่อคืนนะครับ ว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่เหมา2ประตูคนเดียวเมื่อคืนเนี่ย ได้เปรียบนะ ผมไม่ได้บอกว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เก่งกว่าหรือด้อยกว่าดาร์วินนูนเยส คือทั้งสองคนผมมองว่ามี จุดแข็งและจุดอ่อนของตนเอง แต่ในเมื่อทั้งสองคนเพิ่งจะมาร่วมทีมใหม่ นะครับ ผมก็มองว่าการมาร่วมทีมใหม่แล้ว2ทีมใหม่นั้นดันเป็น2ทีมที่ถูกคาดหมายนะครับ ใช้คำว่าถูกคาดหมายกันว่า จะเป็น2ทีมที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งในปีนี้ เมื่อจบนัดแรกของพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นนัดอย่างเป็นทางการที่สุดของทั้งสองคนลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ในมุมมองของผมผมมองว่า เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้เปรียบดาร์วินนูนเยสตรงไหน นะครับ เป็นทัศนะแบบบ้านๆนั่งมองอยากพูดคิดอะไรก็พูดออกไป เพื่อนๆเห็นอย่างไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากไว้ด้วยกับสปอตโฆษณาของทางช่องเหมือนเช่นเคยครับ ท่านใดที่สนใจเครื่องเสียงบลูทูธนะครับ ติดต่อได้ที่คุณพี่คมสันเจ้าของบริษัท ห้างหุ้นส่วนนะครับ KMS Transformer นะครับ สนใจตัวไหนก็ทักไปได้เลยนะครับ คมสันเครื่องเสียงบลูทูธจำหน่ายและรับผลิตการันตีคุณภาพไม่น้อยกว่า 15 ปี มี 4 รุ่นให้เลือกเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมาดามและรุ่นเพลย์บอยมีระบบควบคุมเสียงในตัว เชื่อมต่อระบบบลูทูธมีช่องเสียบมิกเซอร์เพื่อเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้เช่นเดียวกัน ราคาพร้อมส่งเพียงแค่ 3,900 บาททั้ง 2 รุ่น ส่วนรุ่นรองท็อปรุ่นคมสันมาเซล มีระบบควบคุมเสียงเชื่อมต่อระบบบลูทูธและเชื่อมต่อตัวมิกเซอร์ ราคาพร้อมส่งเพียง 4,900 บาทเท่านั้น และตัวท็อปสุดรุ่นคมสันมาเซลคาราโอเกะมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อบลูทูธและช่องเสียบ USB สามารถเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้ในตัวที่สำคัญมีระบบปรับไมค์ทั้งเอฟเฟกต์และ Echo ได้ถึง 99 ช่องทางด้วยกัน สนนราคาพร้อมส่งทั่วประเทศเพียง 9,500 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อและสั่งผลิตโทร 0958280499 ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สนใจตัวไหนก็ทักเข้าไปที่คุณพี่คมสันนะครับ 0958280499 นะครับ ไม่ว่าจะสั่งซื้อ หรือจะสั่งผลิตและติดแบรนด์ตัวเองนำไปจำหน่ายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันอันดับแรกขออนุญาตพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีก 3 คู่เมื่อคืนนะครับ เลสเตอร์นำ 2-0 โดนเบรนท์ฟอร์ดไล่ตีเสมอ 2-2 ทั้งที่เล่นใน King Power ของตนเองนะครับ ในวันที่ไม่มี ผู้รักษาประตูนะครับนามว่าแคสเปอร์ชไมเคิล ที่ย้ายออกไปร่วมทีมสโมสรนิสในลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้ นะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศใน King Power มันดูนะไม่ค่อยคุ้น สักเท่าไหร่นักเตะตัวหลักหลายคนเริ่มที่จะทยอยออกไป นะครับ ส่วนแมนยูที่ พ่ายแพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนนะครับ ก็ขออนุญาตไม่พูดถึงอะไรเยอะ แต่อยากจะ แสดงมุมมองนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ของแมนยู สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่า ฟอร์มการเล่นของแมนยูเนี่ย จะใช้คำว่าไม่ได้แตกต่างกับลิเวอร์พูลเลยก็ได้ อันนี้ผมในฐานะเด็กหงนะครับพูดได้เต็มปากว่านั่งดูแมนยูเมื่อคืนแม้สัญญาณที่ผมดูมันจะติดติดตะกุกตะกักสะดุดน็อกจอดำไปบ้าง แต่ก็พอมองเห็นว่าสิ่งที่ เห็นในสนาม นะครับตั้งแต่ออกสตาร์ทครึ่งแรก ก็ มันหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับฟอร์มดีๆฟอร์มน่าอย่างสมมติยกตัวอย่างวันที่เจอกับลิเวอร์พูลที่ราชมังเนี่ย นะครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงหรอกว่าลิเวอร์พูลส่งนักเตะคนไหนลงแต่ว่า ดูความกระตือรือร้นดูความกระหายในชัยชนะของนักเตะแมนยูน่ะ มันไม่มีเลยเมื่อคืนน่ะ มันไม่มีเลยเมื่อคืนเนี่ยเช่นเดียวกันกับของลิเวอร์พูล ที่เล่นกับฟูแล่มไอฟอร์มการเล่นที่ดูมั่นใจเล่นกันดูแบบ บีบพื้นที่ชิงบอลต่อบอลคุกคามคู่แข่งได้เหมือนวันที่เอาชนะแมนซิตี้ในคอมมูนิตี้ชิลด์ ของลิเวอร์พูลก็ไม่มีเลยในเกมที่ไปเยือนฟูแล่มแต่ลิเวอร์พูลโชคดีตรงที่ว่าเอาตัวรอดได้หืดขึ้นคอนะครับ ควักหนึ่งแต้มกลับมาบ้านของตัวเองได้ แต่กลับแมนยูเนี่ยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว สิ่งที่เราเห็นจุดอ่อนแล้วก็รวมถึงแฟนแมนยูเองอ่ะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเอริกเทนฮากจัดตัวแบบนั้น เราเข้าใจว่าคริสเตียโนโรนัลโดมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมนะครับมีปัญหาเรื่องพฤติกรรม แต่ มันก็ควรจะดีกว่าไหมถ้า เทนฮากกล้าที่จะวัดมากกว่านั้น ให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งมากกว่านั้น แม้ว่าอองโตนี่มาซิยาลจะมีปัญหาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้นะครับแต่แนวรุกของแมนยูกวาดสายตาไปเนี่ย โรนัลโดโอเคแหละมีปัญหาพฤติกรรม drop อยู่ที่กลางสนามมีชื่อสำรอง แต่อีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าเอริกเทนฮากควรจะส่งลงเล่นเป็นตัวจริงก็คือ เจ้าหนูอีแลงกา นะครับก็ให้เล่นตรงด้านซ้ายก็ได้เจดอนซันโชก็ทางขวาไปตรงกลางก็ให้ มาคัสแรดฟอร์ดไป นะครับ แต่กลายเป็นว่าคือที่แรก line up มันขึ้นมา 4-2-3-1 อันนี้ผมพูดแบบผมไม่ได้เป็นโค้ชไม่มีความรู้เลยนะคือดู line up เว็บไซต์ที่ขึ้นมาเนี่ยคือ 4-2-3-1 แต่พอเล่นเล่นไปเนี่ยมันเล่นเป็น 4-3-3 เอาคริสเตียนอีริกเซนไปยืนเป็นตัว false nine เป็นตัว false nine มันใช่เหรอครับคริสเตียนอีริกเซน บทบาทของอีริกเซนตั้งแต่โด่งดังมากับสเปอร์ไปอินเตอร์ ทีมชาติเดนมาร์กเล่นกับเบรนท์ฟอร์ด เขาคือตัวปั้นเกมตัวสร้างสรรค์ตัวเปิดป้อนตัวจ่ายบอลนะครับ ไม่ว่าจะจ่ายระยะจ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวแต่พอเอาไปเล่นเป็นหน้าเป้าเอาไปเล่นเป็นตัว false nine ปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้อะยังไงมันก็ไม่ได้อีริกเซนไม่ใช่นักเตะที่จะเข้าปะทะที่จะช่วงชิงจังหวะชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ กับ กองหลังคู่แข่งได้เก่งขนาดนั้น นะครับแล้วเกมรับของ ไบรตันเนี่ยแค่ลูอิสดังคนเดียวก็ตายแล้วนะครับรูปร่างสูงใหญ่เข้าบอลหนักเข้าบอลแน่นนะไหนจะพวก กองกลางอีกนี่ขนาดไม่มีบิซูมาที่ย้ายไปสเปอร์นะ เพราะนั้นอันดับแรกผมมองว่าหนึ่งคือการจัดทัพของเทนฮากที่กลัวที่จะเอาเด็กลงอ่ะ ในเมื่อคุณ drop โดแล้วโดมีปัญหาพฤติกรรมโอเคนี้เข้าใจแต่อีลังกายังอยู่ แต่คุณเล่นเอา อีริกเซนไปยืนตรงนั้นน่ะ ถ้าเป็นผมถ้าจะเล่นถ้าเทนฮากจะเล่น 4-3-3 นะแล้วมีตัวนักเตะอย่างเมื่อคืนเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยผมจะให้เลยแรดฟอร์ดอยู่ตรงกลางไปซ้ายอีลังกาขวา เป็นซานโช ตรงกลาง ตัวตัดเกมใส่ไปสักหนึ่งคนจะใส่เฟร็ดหรือจะใส่แม็กทอมก็ใส่ไป แล้วตัว box to box น่ะ ก็ใส่คริสเตียนเอริกเซนกับบรูโน่แฟร์นันเดสไปจบ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ อันนี้คุณใส่ไปทั้งแม็กทอมทั้งเฟร็ด ก็ไม่เข้าใจอ่ะ นะครับส่วนกองหลังก็โอเคแหละมาร์ติเนสมาใหม่ได้ลงเลย ก็อย่างที่เห็น <laughs> นะครับก็อย่างที่เห็น ส่วนทางขวา ดิโก้ดาโลกับทางซ้ายลูกชอก็ไม่มีอะไรมาก สรุปสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่า1ปัญหาของแมนยูคือการจัดทัพ นะครับแล้วพอลงสนามมาแล้วเนี่ยมันเล่นไม่ได้แบบมีความกระตือรือร้นเล่นกันไม่ปะติดปะต่อเล่นกันสเปะสปะ นะครับ จนสุดท้ายก็ โดนไบรตันนะครับอาศัยเหลี่ยมซึ่งมันเป็นลูก ถนัดเป็นแผนที่ถนัดของไบรตันอยู่แล้วนะครับ ก็จบ แม้ว่าครึ่งหลังจะเอาโดลงมา กระตือรือร้นมากขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเยอะได้ประตูก็จากการทำเข้าประตูตัวเองของแม็กอลิสเตอร์ แล้วก็การเปลี่ยนตัวที่แฟนแมนยูหลายคนแซวหรือแฟนทีมอื่นแซวก็คือ เทนฮากมันเปลี่ยนตัว3คนในช่วงท้ายเกมเพื่อ ในช่วงที่ทีมกำลังต้องการประตูตีเสมอคือถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่นาทีที่60 65 70อะต้องเปลี่ยนแล้ว3คนอะ มันเปลี่ยนได้5คนใช่ไหม อันนี้ไปเปลี่ยนเหมือนบางคนบอกว่าอ๋อ safe แพ้แค่ 2-1 ดีกว่า ผมไม่ได้มองมุมนั้นหรอกผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับพอแมนยูโดนยิงโป้งโป้งมา 1-0 2-0 เฮ้ยตายแล้วเทนฮากบอกโอ้โหหน้าตาเครียดบอกบุญไม่รับ มันไม่ง่ายอย่างที่คิด นะครับแล้วมีปัญหาที่ต้องตามแก้เยอะมาก อ่ะก็เป็นกำลังใจให้กันไปครับนั่นคือสิ่งที่ ผมมองเห็นว่ามันไม่โอเคก็คือหนึ่งเรื่องของการจัดตัวที่ดูแบบ กล้าๆกลัวๆนะครับมีเท่าไหร่ใส่ไปเถอะนะ ดังทีดาวรุ่งมันอาจจะมีใจ มากกว่าไอ้พวกนักเตะซูเปอร์สตาร์ก็ได้ แล้วเอริกเทนฮากน่ะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ตัวเองเคยสร้างอาณาจักรอยู่ที่อาณาจักรอัมสเตอร์ดัมมายังไง คุณควรจะเป็นตัวของตัวเองในการสร้างแมนยูแบบนั้นไม่ต้องไปสนใจประวัติศาสตร์แมนยูเพราะประวัติศาสตร์มันผ่านมาแล้ว คุณจะไปทำทุกอย่างโดย ไปเกรงใจเจ้าของโดยไปเกรงใจพวกซูเปอร์สตาร์ในทีมมันไม่ work นะครับตอนนี้แมนยูเนี่ยมันก็เหมือนลิเวอร์พูลในอดีตที่มันเคยเหลวเป๋วมาเพราะนั้น ด้วยความหวังดีจากเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด นะครับอ่ะเราหวังว่า แมนยูจะกลับมา สู่เส้นทางอีกครั้งหนึ่งนี่คือนัดเริ่มต้นเท่านั้นทุกอย่างยังมีโอกาสนะครับไม่ว่าใครจะล้อเลียนยังไงผมไม่ล้อเลียนแต่ว่าที่พูดทั้งหมด คือมันเห็นในสนามเมื่อคืนก็เหมือนวันที่ลิเวอร์พูลห่วยผมก็ว่าห่วยนั่นแหละ นะครับ ที <coughs> นี้ไปพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับหลังจากที่เรา ดูเกมเมื่อคืนนะครับก็ต้องบอกว่าเวสต์แฮม จริงๆเนี่ย รูปแบบการเล่นก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกคือก็เวสต์แฮมตั้งรับรอโต้ตั้งรับรอโต้ ส่วนแมนซิก็ครองบอลบุกกดดันใส่ เพียงแต่ว่า นัดรองสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วเนี่ย บังเอิญว่า เวสต์แฮมทำได้ตามแท็กติก นะครับเจอราร์ดโบเว่นคุกคามแนวรับของแมนซิตี้ได้จบสกอร์ได้ แต่เมื่อคืนมันไม่ใช่ นะครับเมื่อคืนมันไม่ใช่แล้วก็ สิ่งที่ผิดคาดนะครับส่วนตัวผมแล้วกันท่านอื่นจะมองยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนตัวผมสิ่งที่ผิดคาดคือเรื่องของสภาพความฟิตของนักเตะแมนซิตี้นะครับเทียบกับเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลในคอมมูนิตี้ชิลด์แล้ว แมนซิตี้ฟิตขึ้นเยอะหลายคนฟิตปังนะครับแล้วก็เข้าขารู้ใจกันได้อย่างดีโดยเฉพาะเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ที่ปรับตัวได้ดีมากนะครับพี่ลงกฎสวัสดีครับ นะเพราะฉะนั้น แมนซิตี้สมราคาไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นเลย ผมใช้คำนี้นะไม่ว่าจะเป็นแฟนแมนซิตี้หรือแฟนทีมอื่นก็ตามบอกโอ้บางคนบอกโอ้โหแมนซิตี้เล่นขนาดนี้ ใครจะไปสู้ได้ ไม่ต้องขนาดนั้นเพราะแมนซิตี้มันก็เล่นมาแบบนี้แหละ <laughs> แมนซิตี้มันก็เล่นแบบนี้ทุกปีนะครับไม่ว่าจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์มันก็เล่นแบบนี้ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับเพราะนั้นแมนซิตี้เขารักษาระดับมาตรฐานที่มันสูงอยู่แล้วของเขาระดับแบบ90แต้มบวกเขารักษาระดับมาตรฐานของเขาได้ เพราะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับสิ่งที่จะต้องซีเรียสคือทีมเชียร์ของพวกเราว่าจะเฮ้ย จะเริ่มตั้งหลักได้เมื่อไหร่แล้วจะใส่เกียร์หมาได้เมื่อไหร่ แล้วจะสู้กับโกยแต้มตามหลังซิตี้ได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้มันเพิ่งนัดแรกทุกอย่างมันสามารถพลิกได้ หลายตลบ นะครับ เพราะนั้น สิ่งที่เวสต์แฮมแสดงออกเมื่อคืนคือ มันไม่ได้เหมือนนัด รองสุดท้ายเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เสมอ 2-2 นะครับที่เวสต์แฮมนำก่อน 2-0 แมนซีไล่ตีเสมอ มันไม่ได้แบบนั้นพอมันไม่ได้แบบนั้นก็จบ นาธานอาเก้ก็ผีเข้าเล่นดีนะครับ คนอื่นๆก็ฟิตพอฟิตแล้วมันก็เล่นได้ดีหมดแดนกลางที่มีโรรี่เดอบรอยกุยด้วยกันแดนหน้ามีฮาแลนด์มีโฟเดนมีแจ็คกิลิชมัน work หมดมันไม่มีอะไรที่เป็นหลุมดำที่จะให้เวสต์แฮมโจมตีได้เลยแม้จะพยายามแล้ว ลูเบนดิอาสเนี่ยไม่ปล่อยให้ มิเกลอันโตนิโอพลิกบอลได้เลยนะครับมีอัดหนักฟาวได้2หนเห็นเลยคือ พอ อันโตนิโอ พิงหลังแล้วเอาพื้นที่ว่างหาพื้นที่ว่างพิงเขาเรียกว่าหันหน้ารับบอลได้พอเพื่อนจ่ายมาปุ๊บลูเบนดิอาสเข้าอัดเลยเสียฟาว2ครั้งแต่ก็คุ้มไงเพราะว่า พออันโตนิโอพักบอลไม่ได้มันก็จบแล้วกองหน้าพักบอลไม่ได้จบแล้วพี่อมาตย์สวัสดีครับ นะครับ เพราะนั้นแมนซิตี้ไม่มีอะไรที่ต้องไป ตื่นเต้นอะไรคือสมราคาเต็งแชมป์แล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ควรจะเป็นอาจจะดูยังไม่พีคสุดด้วยซ้ำนะนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวอาจจะยังไม่พีคสุดด้วยซ้ำ นะครับอันนี้ก็ชื่นชมจากใจว่าโอเคคู่แข่งแล้วเต็งหนึ่งอย่างเรือใบเขารักษาระดับมาตรฐานได้ยอดเยี่ยมอันนี้เราก็ต้องชม นะครับทีนี้2ประตูของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับจุดโทษเจ้าตัว พลิก นะครับเมื่อคืนนี้ผมชอบช็อตนี้มากนะแม้ว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยโอ้โหลูกแรกของฮาแลนด์ก็แค่จุดโทษแต่ส่วนตัวผมมองมากกว่านั้นตรงที่ว่าเขาเข้าขารู้ใจเขาเข้าขารู้ใจกับเพื่อนร่วมทีมแล้วไม่เหมือนกับวันที่ เจอกับลิเวอร์พูลในคอมมูนิตี้ชิลด์ที่แบบโอ้โห เดอะบอยนี่หัวเสียเลยอ่ะกูจะจ่ายขึ้นหน้ามึงก็ยังไปเดินระเหยลอยชายอยู่แต่เมื่อคืนมันไม่ใช่ เมื่อคืนมันไม่ใช่ เอาเป็นว่าลูกแรกเนี่ยติดตาผมเลยก็คือเมื่อคืนนี้ผมบรรยายผมก็ทำให้ดู นะครับนักเตะเวสต์แฮม2คน บางทางของ น่าจะเป็น กิริชหรือคันเซโลนี่แหละได้บอลอยู่ นะครับ บางอยู่2คน คนที่ได้บอลเนี่ยก็จ่ายเลยจ่ายลอดวางระหว่างกลางนักเตะของเวสต์แฮมเนี่ยนะครับแล้วก็ให้กุยโดกัน ซึ่งกุยโดกันก็หลบอยู่ข้างหลังของนักเตะเวสต์แฮม พอกุยโดกันได้บอลพลิกปุ๊บนู่นครับลิงเบลฮาแลนด์ที่อยู่ไม่ไกลมากวิ่งเลยครับ ออกตัววิ่งทันทีครับ แล้วคนที่อยู่ใกล้สุดกองหลังเวสต์แฮมคือเซนเตอร์จำเป็นอย่างเบนจอห์นสันเนี่ยก็ วิ่งตีคู่เหมือนกันแต่มันไม่ได้แบบอยู่ในวิถีที่จะไปเบียดไปแซะอะไรฮาแลนด์ได้เลย สุดท้ายเดือดร้อน อเรโอล่าผู้รักษาประตูที่ซื้อมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องออกพยายามที่จะปรีออกมาคว้าบอล แต่ฮาแลนด์เร็วไง ขึงบอลก่อนแตะบอลได้ก่อนก็กลายเป็นรวบขาฮาแลนด์ก็เสียจุดโทษแล้วฮาแลนด์ก็ลุกขึ้นมาเย็นลุกขึ้นมายิงอย่างเลือดเย็นเนี่ยใช้คำว่าอย่างเลือดเย็น เป็นไงครับ เราเห็นแล้วลูกนี้ยิงบอกเลยไร้ความกดดันนะครับลูกจุดโทษของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ไร้ความกดดันยิงกันแบบสบายๆยิงกันแบบชิลๆนะครับ พอลูก2ก็เหมือนกัน แทงทะลุตามช่องมาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์วิ่งฉีกไปพื้นที่ว่างแล้วก็มีพื้นที่มีเวลาเยอะแยะครับเรียกว่าเอียงตัวเอียงตัว <laughs> แล้วก็แป เสียบเสา2เข้าไป 2-0 นั่นแหละครับ อ่ะดาร์วินนูนเยสนะครับ1ประตู1แอสซิสต์ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้2ประตูนี่ถ้าฮาแลนด์เป็นนักเตะที่เล่นลูกโหม่งได้ดีเนี่ยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะมีประตูเพิ่มอาจจะมีแฮตทริกแล้วแต่เจ้าตัวนี่มีโอกาสโหม่งอยู่ประมาณสัก 2-3 หนได้มั้งแต่ก็ไม่เข้ากรอบ แม้จะเป็นจังหวะที่น่าจะทำได้ดีกว่านั้นกับนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่ใช่ไหม วันเสาร์หญ้าแห้งเมื่อคืนหญ้าเปียกนะออกกำลังกายออกกำลังไปนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองของผมนะครับที่มองว่า เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ได้เปรียบนะใช้คำว่าได้เปรียบผมไม่ใช้คำว่าเก่งกว่าหรืออะไรนะใช้คำว่าได้เปรียบดาร์วินนูนเยสก็คือ ตัวจ่ายบอล เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่านะครับตัวจ่ายบอล ในทีมของแมนซิตี้มันมีตัวที่จ่ายบอลแบบ killer pass เนี่ยหลายคน แต่ในทีมของลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องเรียกว่าลุ้นกันแบบนัดต่อนัด ว่านัดนี้ใครจะผีเข้านัดนี้ใครจะผีออก <laughs> นะครับนี่คือข้อได้เปรียบ ซึ่งทั้งสองคนผมมองว่าทิศทางการวิ่งตามช่องเหมือนวันไหนอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ลิเวอร์พูลชนะไลป์ซิกหรือเปล่า ที่มีจังหวะที่ ไลป์ซิกหรือเจอกับแมนซิตี้น่าเจอกับแมนซิตี้ไหมนัดชิงคอมมิวนิตี้ชิวจำไม่ได้แล้วที่พอเปลี่ยนตัวลงมาแล้วจอร์แดนเฮนเดอร์สันแทงให้อ่ะ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันคือแทงทะลุช่องแล้วก็ให้กองหน้าวิ่งไปเอาซึ่งทั้งนูนเยสแล้วก็ฮาแลนด์เนี่ยเขามี speed นะครับแม้ว่าจะรูปร่างสูงใหญ่190เซนบวกแต่ว่า ก้าวขามยาวไง speed ต้นมันไวปับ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 สับทีเดียวทิ้ง9ทิ้ง3เมตร <laughs> นะครับมันทันเพราะฉะนั้นการวิ่งตามช่องแบบนี้ ก็เลยมองว่า ฮาแลนด์ได้เปรียบนูนเยส ที่อาจจะมีโอกาสจบสกอร์ได้มาก นะครับแล้วได้ลุ้นดาวซันโวมากกว่าดาวินนูนเยสเนื่องจากคนจ่ายบอลมันมีมากกว่าเดอบรอย อิลคายกูดูกัน โรรี่เบนาโดซินวาแจ็คกีริชโฟเดน มาเรส จูเลียนอัลบาเลสโอ้โหเยอะแยะไปหมดนี่เอาเฉพาะแดนกลางมาอัดลง แค่นี้ก็ เหนือกว่าลิเวอร์พูลแล้วไอ้ตรงที่คนจ่ายบอลของลิเวอร์พูลมีใครอ่ะ ดีอาร์ส ยังไม่ผ่าน มูบวาบหวือหวาแต่ตอนนี้คือเรื่องการจบสกอร์เรื่องของการ assist ให้เพื่อนเนี่ยยังต้องปรับปรุง นะครับแต่สังเกตเห็นว่าหลายปี 4-5 ปีหลังที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้ assist จากตัววิงแบ็กเยอะ เทรนต์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สันเยอะ นะได้จากซาร่าปีที่แล้วก็ได้รางวัล assist ไปสำหรับบังโม เห็นไหมครับพวกแดนกลางที่มันจะจ่าย killer pass แบบที่แมนซิตี้มีอย่างเควินเดอบรอยเงี้ยมันก็ นานๆมาทีเนี่ยจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เตียโก้คันทาร่า ฟาบินโยเคอร์ติสโจนส์เจมินเนอร์ ไม่ได้เลย เอเลียตคาวันโยที่มาใหม่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อได้เปรียบของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ที่มีเหนือกว่าดาร์วินนูนเยสคือโอกาสในการที่จะ สร้างสรรค์การทำประตูเนื่องจากคนที่จะจ่ายบอล killer pass ทั้งสั้นทั้งยาวทั้งลูก cross ลูกโด่งลูกเรียดลูกทะลุช่อง แมนซิตี้เขาครบเครื่องกว่าอันนี้พวกเราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงแล้วก็สู้ในแบบของเราที่พูดมาไม่ได้บอกว่ายอมแพ้หรือกลัวอะไรแต่คือเล่าให้ฟังพูดให้ฟังว่านี่คือ การต่อสู้ในเรื่องของเกมการแข่งขันฟุตบอลในสนามนะครับข้อดีของคู่แข่งมีตรงไหนเราก็ชื่นชมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะครับ อ่ะทีนี้ ไปทิ้งท้ายครับในเรื่องของตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลังจากที่เตียโก้คันทราเจ็บในเกมกับฟูแล่มไป สื่อก็ถาม JK ว่าโอ้นักเตะเจ็บ 8-9 คนแล้วยังไงเนี่ย ตลาดซัมเมอร์ที่เหลือจะลุยไหม JK บอกยัง นะครับยังนักเตะที่มีอยู่ถ้าหายเจ็บกลับมามันก็มีตั้ง8คน9คน แล้วที่ซื้อมามันกองเอาไว้แล้วใครจะยังไงอีกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ดูๆแล้วนะครับสถานการณ์ก็ยังต้องเฝ้าจับตาดูนะครับรวมถึงข่าวลือนะครับสื่อข่าวลือ เรื่องของ เตียโก้คันทาร่านะครับ ก็น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะครับคิดว่าสิงหาเนี่ยไม่น่าจะได้กลับมาแล้วสำหรับเตียโก้ นะครับส่วนคอสตาซิมิกาสนะครับ จะกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบในสัปดาห์นี้ ก็คิดว่าถ้าไม่ทันเกมกับคริสตัลพาเลซก็อาจจะทันเกมกับแมนยูนะครับสำหรับ แบ็กซ้ายอย่างคอสตาซิมิกาส ส่วนคาวินแลมซี่ที่ซื้อมาจากอเบอร์ดีนแบ็กขวาที่จะมาเป็น backup ตัวตายตัวแทนของเทรนต์อาร์โนเนี่ยยังไม่ได้ฝึกซ้อมเลยนะครับ ยังไม่ได้ฝึกซ้อมเลยแม้ว่าจะเดินทางไปเข้าแคมป์ที่ออสเตรียด้วยแต่ก็นั่นแหละครับ รอเวลาครับรอเวลาที่จะมาเข้าสู่ระบบการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างจริงๆจังๆนะครับสำหรับคาวินแลมซี่ ส่วนดิโอโกโชต้านะครับตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์กันเบื้องต้นว่าอาจจะกลับมาเล่นได้ก่อนสิ้นเดือนนี้ แต่ครับ JK กับทีมงานคงไม่อยากเสี่ยงครับเพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสที่ดิโอโกโชต้าจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมในช่วงเดือนสิงหา คือมีลุ้นแหละแต่ถ้าสภาพร่างกายไม่โอเค JK และทีมงานก็ไม่เสี่ยง นะครับอย่าลืมว่า pre-season ก็ไม่ได้ เล่นกับเพื่อนเลยนะครับโชต้าเนี่ยเหมือนกับคาวินแรมซี่นะครับไม่มีส่วนร่วมกับเพื่อนเลยในช่วง pre-season แม้ว่าจะหายเจ็บกลับมาแล้วทีมก็คงจะไม่เร่งอะไรมากมายนะครับ นาบีเกต้าว่าไงนาบีเกต้าตอนนี้กลับมาซ้อมในช่วงสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะมีชื่อ ในเกมกับคริสตัลพาเลซนะครับแต่ตัวจริงตัวสำรองก็ ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับในวันจันทร์หน้าสำหรับ ทางด้านของนาบีเกต้านะครับ แล้วก็ต้องมารอลุ้นดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย มีการทวีตใน Anfield Watch นะครับโดยอ้างอิงจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่า เจอร์เกนคล็อปและลิเวอร์พูลนะครับ จะพิจารณากองกลางคนใหม่หากมีโอกาส นะครับหากมีโอกาสคือถ้ามีโอกาส ก็อาจจะซื้อ ซึ่งตอนนี้มีข่าวกับอะไรล่ะเบลเลล่าหรืออะไรของกันโชใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งคนก็โบรโซวิชของอินเตอร์ก็มีข่าวพัวพันอยู่ นะครับ และนอกจากนั้นก็โรมาโน่ยังบอกว่า มาเตอุส นูนเยส ของลิสบอน หรือมาเตอุส นูนเยสเนี่ยนะนูเนสเนี่ยนะครับ เป็นนักเตะที่น่าสนใจและอาจจะเหมาะกับทีมนี้นะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าจำนวนเงินที่สโมสร ลิเวอร์พูลเตรียมเอาไว้เนี่ย จะเพียงพอกับที่ลิสบอนจะตั้งค่าตัว มาเทอุส นูเนสเอาไว้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลก็รอลุ้นดูนะครับส่วนอีกข่าวลือหนึ่งก็คือเรื่องของลิเวอร์พูลที่มีข่าวรายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจเลรอยซาเน่ของบาเยิร์นมิวนิกอดีตนักเตะของแมนซินะครับอันนี้ผมส่วนตัวผมมองว่าข่าวลือซะมากกว่านะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ลิเวอร์พูลมีตัวรุกมากถ้าจะซื้อก็คงเป็นข่าวกับกองกลางอันนี้ก็น่าจะ เข้าไปอ่านหน่อยแต่พอบอกว่า สนใจเลรอยซาเน่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ในซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์นี้มันไม่น่าใช่ นะครับ ส่วนแกรี่เนวิลนะครับที่แฟนลิเวอร์พูลบอกว่าแหมเมื่อวันก่อนนี้เจิมซะเยอะเลยนะครับเจ้าตัวนี้ก็ยังออกมาชื่นชมดาร์วินนูนเยสนะครับว่าเป็นนักเตะที่อันตรายนะครับ ของลิเวอร์พูลอยู่ดีนะครับก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับเพราะว่า เขาจ้าง แกรี่เนวิลไป commentator ไปวิเคราะห์ฟุตบอลจ้างไปทำงานอ่ะก็ต้องพูดอะไรก็ได้ที่มันเรียกเรตติ้ง ให้กับสื่อ ให้กับสำนักข่าวให้กับบริษัทที่เขาจ้างเช่นเดียวกันกับเจมี่คาราเกอร์นั่นแหละครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อย่าไปหัวเสียกับบทสัมภาษณ์ของอดีตนักเตะที่ผันตัวเองไปเป็นกูรูเลย <laughs> นะครับ มันยิ่งเป็นอดีตนักเตะของคู่แข่งด้วยเนี่ยมันยากที่จะมาเข้าหูนะครับก็เลือกฟังอะไรที่มันบันเทิงหูมากกว่านะครับแล้วเราจะมีความสุขเนาะ ถ้าเทียบนักเตะตอนนี้สเปอร์ดีกว่าเราถูกต้องพี่หมาดเห็นด้วยครับเมื่อคืนนี้ก็พูดในรายการสดอยู่ เนาะอ้าวแล้วก็ Happy Birthday อายุ 31 ขวบของเจติปด้วยนะครับเทรลมาติป Happy Birthday to you to you to you นะครับเจอกับคริสตัลพาเลซก็หวังว่า จะเหนียวขึ้นนะครับเจติปจะเหนียวขึ้นนะ โอเคขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายในเพจ Facebook นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อทาง YouTube นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย4ก้อนร้อยนะครับ4ก้อนร้อยหรือโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยคือ20ก้อนนี่แค่399เท่านั้นนะครับมีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางหรือถ้าพร้อมโอนก็ได้ราคาพิเศษนะครับ สนใจก็โทรสั่งซื้อที่ 0929707118 ครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับผมสวัสดีครับ จวดจวด